ความสงบแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องขอให้บุคคลสำคัญมารายงานตัว เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงให้บุคคลเข้ารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีดังนี้ หนึ่ง หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ตั้งแต่ระดับปลัดกระทรวงหรือเทียบเท่าขึ้นไป ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าหน่วยงานอิสระ สหภาพสภาอุตสาหกรรมสมาคมธนาคารและหอการค้า ที่มีที่ตั้งสำนักงานในพื้นที่ภาคกลางรายงานตัวณสโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร สอง ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รายงานตัวณกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สาม ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือรายงานตัวณกองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก สี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้รายงานตัวณกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ป้องกันภัย ในท้องฟ้าเพื่อรักษาชาติ